ทำไมดอกไม้มันจึงมีกลิ่นหอมนะ อืม หอมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยคุณคนไข้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอเคยสงสัยอะไรเรื่องรอบตัวเองบ้างไหมคะ
เรื่องเรื่องรอบตัวเรื่องรอบตัวหมอ
ก็อย่างว่าทำไมลมมันถึงพัดได้
เออฮะ
แล้วทำไมคนแก่จึงมีผมงอก แต่บางคนยังไม่แก่
อืม
ผมก็งอกแล้วนะคะ
เออเออเออ ไอ้คุณคนไข้นี่คุณไข้ว่างคุณหมอนะครับเนี่ย
ไม่ได้ว่าค่ะ
คุณหมอไม่หงอเลยครับมีเหรอครับเส้นไหนครับดึงให้หมอหน่อยครับ ล้อเล่นล้อเล่นแหมแล้วคุณคนไข้มาถามปัญหาชาวอะไรคุณหมอครับเนี่ย
คุณหมอคะ
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาชาวค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่ารู้จริงๆนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณหมอ
อืม
ถามตอบเรื่องรอบตัว
อืม อ
คนืเขียนเนี่ยอธิบายถึงเรื่องรอบตัวเราได้อย่างน่าสนใจจริงๆนะคะ
ม อืมอืมอืมทำไมกอริลลาถึงชอบทุบอกตัวเองโอ้จริงสิจริงสิทำไมกอริลลาถึงชอบทุบอกตัวเองอ่ะเออเออทำไมอ่ะ
คุณหมอลองอ่านสิคะ เดี๋ยวก็รู้
โอ้ โอ้โอ้ได้ได้เลยครับคุณคนไข้อุ้ยน่าสนใจมากเลยงั้นอย่างนี้คุณหมอขออ่านหนังสือเล่มนี้กลับไปอ่านที่บ้านแล้วกันนะครับอืม
อ้าว แล้วคนไข้ล่ะคะ
คุณคนไข้เหรอครับอ๋องั้นก็รบกวนหน่อยแล้วกันนะครับฝากฝากคลินิกหน่อยแล้วกันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีแล้วไปแล้วกอริลลา
อ้าวคุณหมอหนูไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะ
กอริลลาทุบอกตัวเอง กอริลลาทุบอกตัวเอง
สารพัดเรื่องที่เคยสงสัย อยากรู้ไหมว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ถามตอบเรื่องรอบตัวอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำนะครับ